อาถรรพ์เจ้าชะตา7วันเกิด วันอังคาร เรื่องต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ สร้างขึ้นจากจินตนาการของแอด โดยแต่งประพันธ์ขึ้น อ้างอิงจากตำนานความเชื่อโบราณ ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริง ผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คลิปนี้จะเล่าถึงผู้ที่เกิดวันอังคาร โบราณว่าไว้ว่า เป็นผู้มีใจดั่งนักเลง โผงผาง พูดจาตรงไปตรงมา และมักมีจิตสัมผัส เห็นสิ่งอันลี้ลับ ความพิเศษนี้เองทำให้ผู้เกิดวันอังคาร ต้องพบเจอคลื่นพลังงานเหนือธรรมชาติ และต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะยามต้องเข้าห้องน้ำเพื่อปลดทุกข์ในสถานที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่พลังงานของผู้เกิดวันอังคารอ่อนแอมากที่สุด ต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าของอังคณา หญิงสาวนักการตลาดวัย 29 ปี ที่ต้องออกเดินทางไปพบปะ ทั้งลูกค้าและคู่ค้า ซึ่งอยู่ไปทั่วทุกจังหวัดในประเทศอยู่เป็นประจำ แต่ละเดือนจึงต้องกินนอน พักค้างตามโรงแรมต่างๆ อย่างน้อยเดือนละ 10 คืน ความเชื่อในสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ มันมาจากตอนเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ในเวลานั้น อังคณาเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆแต่โดยลำพัง และมักได้พบสิ่งแปลกประหลาด ยามล้มตัวลงนอนเสมอ มันเริ่มต้นจากผิวเผิน เช่น เสียงน้ำหยดในห้องน้ำ ทั้งที่อังคณาปิดน้ำสนิทแล้ว ความไม่คิดอะไรมาก เพราะไม่เชื่อเรื่องพันนี้ทำให้ไม่สนใจอะไร แต่เมื่อเจอบ่อยๆ ก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึง และเลยได้ไปทำการศึกษาตำนานความเชื่อ จึงพบว่าสิ่งที่ตนเองกำลังประสบ มันคือจุดบอดของเจ้าชะตาผู้เกิดวันอังคาร ถึงอย่างนั้น อังคณาก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเดินทางไปต่างจังหวัดตามลำพังได้เลย เพราะมันคือหน้าที่รับผิดชอบ กระทั่งครั้งหนึ่งเมื่อ3 เดือนก่อน ขณะนอนพักผ่อนช่วงเวลากลางคืน ก็มีเสียงกุกกัก คล้ายมีใครกำลังใช้ห้องน้ำอยู่ ก็ทำให้ตื่นขึ้นมา แต่ที่แย่ยิ่งกว่านั้นคือ เธอปวดท้องเบาเป็นอย่างมาก ความกลัวในสิ่งเร้นลับ ถือคติไม่เชื่อไม่ต้องการพิสูจน์ ทำให้อังคณายอมกลั้นปัสสาวะ หน้าดำหน้าแดง เพราะไม่กล้าเข้าห้องน้ำ อดทนรอจนฟ้าสว่าง จำได้ว่าทริปนั้น คือทริปอันโหดร้ายโดยแท้จริง และเมื่อกลางเดือนวนมาถึง ก็ถือเป็นเวลาที่อังคณาเกลียดที่สุด เพราะมันคือสัญญาณของการออกเดินทางเยี่ยมเยียนลูกค้าอีกครั้ง แต่คราวนี้ ก็นับว่าไม่แย่จนเกินไป เพราะอังคณาได้รับคำสั่งจากหัวหน้าให้สอนงานพนักงานใหม่ จึงทำให้เธอ รีบฉกฉวยโอกาส พาสายสวาท ผู้เป็นน้องใหม่ของบริษัทเดินทางไปด้วยกัน พี่อังคะ สายเปิดอีกห้องนอนก็ได้ค่ะ จะได้ไม่รบกวนพี่ เผื่อว่าสายกลับช้า เดินเข้ามาแล้วทำให้พี่อาจจะตื่นขึ้นมากลางดึกเปล่าๆ โอ้ย ไม่เป็นไรเลยจ้ะ พี่จะรอในห้อง ยังไงไปเที่ยวก็อย่ากลับดึกมากนักล่ะ เพราะพรุ่งนี้เรามีไปหาลูกค้าแต่เช้า รับทราบค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ ความที่มากับเด็กจบใหม่ เลยทำให้สายสวาทยังติดเที่ยวเล่น แน่นอนว่าการมาเยือนตัวเมืองภูเก็ต จึงเป็นสิ่งล่อตาล่อใจ ให้คุณพนักงานน้องใหม่ อยากออกไปท่องราตรี มากกว่าจะจมปลักอยู่ในห้องเหมือนพนักงานรุ่นพี่ และนั่น ก็ทำให้อังคณา รู้สึกเป็นกังวลไม่น้อย จากที่อุตส่าห์ดีใจว่าทริปนี้ไม่ต้องนอนคนเดียว ก็กลับกลายเป็นว่า ถูกรูมเมททิ้ง ตั้งแต่คืนแรกที่เช็คอิน ที่สำคัญ เมื่อช่วงมื้อค่ำ เราทั้งคู่ก็ได้มีการเลี้ยงรับรองลูกค้าไปหนึ่งราย ทำให้มีการกินดื่มมื้อหนัก แบบชนิดจัดเต็ม เมื่อลูกค้าตื้อให้ทั้งเธอและรุ่นน้อง ดื่มกันจนแทบหัวทิ่ม กว่าจะได้เช็คบิลก็ตอน5 ทุ่มเศษ รู้กันว่า เวลาคนเราดื่มหนัก ก็มักต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก ไม่ถ่ายเบาถ่ายหนัก ก็ต้องขึ้นมาอาเจียน อังคณาถึงได้ว้าวุ่นเป็นอย่างมาก เพราะรู้ว่าคนเกิดวันอังคาร พลังงานจะอ่อนมาก ยามเข้าไปปลดทุกข์ในห้องน้ำต่างถิ่น ในช่วงเวลาวิกาล หญิงสาว มองนาฬิกาก็บอกว่าเป็นเวลาเที่ยงคืนเศษ ทั้งที่ควรจะง่วงแต่กลับไม่รู้สึก อาจเพราะความหวาดกลัวมันฟุ้งซ่านเต็มหัวไปหมด เลยทำให้ต้องหยิบยาแก้แพ้มากลืนลงท้อง หวังว่า ฤทธิ์ยาจะทำให้งีบหลับได้โดยไว อังคณานึกขอบคุณในความหัวไวของตนเอง เพราะเพียงครู่เดียว ก็รู้สึกเคลิ้มจนไม่รับรู้สิ่งรอบข้าง เพราะตกอยู่ในห้วงฝันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสียงคล้ายมีคนกำลังเข้าออก อยู่ในห้องน้ำดังขึ้น ตอนนาฬิกาบอกว่าเป็นเวลา 3:30 ทำเอาคนหูไว ตกใจตื่น ลืมตาโพลงขึ้นมา นึกดีใจว่า ในที่สุด เจ้ารุ่นน้องขาเที่ยว ก็กลับมาสักที น้องสาย กลับมาแล้วเหรอ ความฉุกใจ ที่รอเป็นนาที อีกฝ่ายก็ไม่มีทีท่าจะออกจากห้องน้ำ อังคณาเลยร้องทัก ทว่า ก็ไร้คำขานรับ ทำเอาอังคณาถึงกับใจหายวูบ กับสิ่งที่กำลังเผชิญหน้า เลยตัดสินใจ ค่อยๆเดินไปยังห้องน้ำอันเป็นต้นตอของเสียง เมื่อไปถึง ก็มีอันทำให้อังคณาถึงกับขนลุกซู่ เมื่อไร้เงาของสายสวาท แถมก๊อกน้ำก็มีน้ำไหลออกมาเฉยๆซะอย่างนั้น ทั้งที่มั่นใจว่า ก่อนเข้านอนเธอปิดมันเรียบร้อยแล้ว หญิงสาว รีบวิ่งแจ้นกลับไปซุกตัวใต้ผ้าห่ม จากที่เปิดไฟสลัว ยามนี้เลยเปิดสว่างจ้าทุกดวงในห้อง พยายามตั้งหน้าตั้งตาหลับ แต่ก็เหมือนจะโชคร้าย เพราะของเก่าที่กินไปเมื่อหัวค่ำ มันกำลังดันออก ร่างกายของอังคณาต้องการขับถ่ายทั้งหนักและเบา สวยชิบ เสือกจะมาปวดอะไรตอนนี้ ทำยังไงดี ทำไงดี เพราะไม่รู้จะทำอะไรได้ดีไปกว่า การรอคอยรูมเมทกลับมา เวลาขณะนี้สายสวาทอาจกำลังเดินทางมาห้องพักก็ได้ จึงส่งแชทถามไป ก็ได้รับคำตอบกลับมาว่า กำลังกลับ เลยทำให้เบาใจไปได้หลายส่วน แต่ธรรมชาติขับถ่ายดันเล่นงานกันหนักหน่วง เมื่อมันเป็นสิ่งรอแทบไม่ได้ ทำเอาอังคณานั่งหน้าดำหน้าแดง เมื่อต้องอั้นทั้งหนักและเบา จนกระสับกระส่ายนอนต่อไปไม่ไหว เดินเป็นหนูติดจั่นอยู่ในห้อง เพราะไม่กล้าเข้าห้องน้ำ แต่เมื่อกลไกร่างกายถึงขีดสุด อะไรที่ควรต้องระบายออก มันก็ต้องออก อังคณาร้อนรนทำทุกสิ่งอย่างรวดเร็ว วิ่งตรงไปอย่างห้องน้ำ ระหว่างระบายออก ก็หลับหูหลับตาปี ไม่กล้าลืมตา เพราะกลัวจะเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น แต่โสตประสาทการได้ยิน มันกลับยังชัดเจน เมื่อสองหู ดันได้ยินเสียงน้ำไหลสู้จากฝักบัวดังลั่น เสียงกรีดดังโดยไม่ต้องคิดให้เปลืองเวลา พร้อมกันกับดวงตาอันเบิกโพลงอย่างขวัญกระเจิง สารพัดบทสวดมนต์พรั่งพรูออกมาทันที แม้จะยังไม่เห็นสิ่งอันสะพรึง แต่การที่อยู่ๆน้ำไหลออกมา ก็ทำให้อังคณารู้แล้วว่าอยู่ต่อไปไม่ได้ หญิงสาวรีบสวมเครื่องแต่งกายให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย ตัดสินใจจะออกจากห้องพัก ไปรอสายสวาทอย่างล็อบบี้ด้านล่าง เพราะตรงนั้นมีพนักงานโรงแรม นั่งประจำอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ทว่าขณะหมุนตัวกลับเพื่อก้าวไปยังประตูทางออก ใบหน้าของอังคณาก็ซีดเผือดราวกับคนตาย เมื่อมองเห็นร่างชวนสะพรึงของดวงวิญญาณมีความโปร่งแสง แต่ไม่ลางเลือน ผมเผ้ากระเซาะกระเซิงลงมาปลกใบหน้าบิดเบี้ยวของมัน และมันกำลังยืนขวางประตูทางออก พลางเคลื่อนกายเข้ามาหา เหยียดสองแขนมาด้านหน้า ยื่นฝ่ามือมาที่ลำคอของอังคณา หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง พลางขยับถอยร่นไปเบื้องหลังจนไร้ทางหนี เพราะชิดติดกำแพง ร่างทั้งร่างของอังคณา เปียกโชก เพราะน้ำจากฝักบัวรดใส่ สติกระเจิดกระเจิง ความหวาดกลัว ขึ้นถึงขีดสุด ยกสองมือประนมท่วมหัว สวดมนต์ไปเรื่อยผิดผิดถูกถูก แต่ผีร้ายก็ยังไม่เลือนหาย ทว่าบทสวดก็ทำให้เกิดดวงจิตบริสุทธิ์ หญิงสาวจึงได้รู้ว่า หากยังคงอยู่ในสถานที่อันบดบังพลังงานชีวิตของตนอย่างในห้องน้ำ เธอก็มีแต่จะถูกรังควาน ในหัว จึงไม่คิดอะไรทั้งนั้น นอกไปจากการไปให้พ้นจากตรงนี้ อังคณานับ1 ถึง 3ในใจ แล้วออกวิ่งพรวด ชนดวงจิตหยาบช้า รู้สึกได้ถึงแรงหน่วงไม่ให้ผ่านออกไป จนต้องรวบรวมพลังดันไปสุดทาง ถึงได้ทะลุออกจากห้องน้ำ และวิ่งหนีออกจากห้องจนสำเร็จ และได้ปะทะเอากับร่างหนึ่ง ซึ่งกำลังจะเข้ามาพอดี พี่อัง พี่เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นคะ สาย น้องสาย ผีหลอก ผี โชคดี ที่สายสวัสดกลับมาพอดี อย่างน้อย อังคณาก็ไม่ต้องลงไปด้านล่างให้ได้อับอายคนอื่น แต่หลังจากกลับทำงานทริปภูเก็ต อังคณา ก็ตัดสินใจยื่นใบลาออก เพราะไม่สามารถเดินทางพักค้างอ้างแรม ที่ต่างถิ่นได้อีกต่อไปในชีวิตการทำงาน โปรดติดตามอาถรรพ์7วันเกิดได้ในคลิปถัดๆไปนะคะ ถ้าหากชื่นชอบ แอดรบกวน กดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ เกี่ยวกับเรื่องตำนานความเชื่อลี้ลับได้ในคลิปต่อๆไป